หลายปีแล้วไม่ได้ดูแข่งเรือ
ครับ
ปีนี้มีโอกาสขอบคุณผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันเลยนะหลานเอ้ยโอ้สุดยอดดีใจเลยครับดีใจ
เออ เออ ดีใจ นะหายไปสองปี
ครับ
ก็ไม่ได้มีการแข่งขันต้องงดไปเพราะว่าโควิด
ครับ
สิบเก้า อาละวาดนะเลยปีนี้มีโอกาสได้จัดก็ทั่วประเทศ
ออกมาแล้ว
ครับ มาแล้วจะเที่ยวนี้บอกแล้วให้จับตาดูดีๆอย่าไปจับยายแล้วกันจับยายโดนแน่ตอนนี้ท่านสจออดหรือว่าท่านสจมยมสงวนทรัพย์สารลามของผานแต่ตอนนี้เลขาหนวลจันทร์วิ่งไปแล้วจะสะดุดขาตัวเองหรือเปล่าเราก็รู้เลขาหนวลจันทร์บอกเสียงกี้เสียงการจะทำอะไรเจ้าแม่ประดู่ทองแล้วไม่เมื่อเจ้าแม่ประดู่ทองลองน้ำสีน้ำเงินเจอกันรอบรองชนะเลิศชนะสองในสามไปชิงชนะเลิศพันแสงพันแสงไปนี้จะทำได้ไหมหนอจะทำได้ไหมหนอก็ต้องทำแล้วฟัดกันแบบนี้ประดู่ไม่ยอมไม่ท้อแล้วไปแถตีบี้มาจะตามพันแสงทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันครับบินมาด้วยกันตะโคครับน้ำแตกกระจุยกระจายกันจริงๆด้วยลองน้ำลองน้ำแต่ในน้ำของพันแสงพันแสงตลาดไทยเริ่มได้ฐานได้ทีเริ่มตีเริ่มตีแรงฉีกหนีมาเล่นต่อที่ปานกลางตั้งหลักตั้งหลังตั้งเหลี่ยมได้ก่อนแล้วเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองก็ยังไม่ยังยอมไม่ท้อแท้เริ่มสไลด์เริ่มสไลด์ใส่โค้งตั้งหลักตั้งลำตั้งเหลี่ยมได้แล้วลองน้ำลองน้ำแดงเริ่มติดเทอร์โบแล้วพันแสงตลาดไทยหนีแล้ว
ดูสิว่าจะหนีได้ไม่ได้แต่แบบนี้เขาเรียกว่าหนีแบบสบายสบายครับหนีแบบลอยลำครับในเมื่อ ร่องน้ำแดงครับพันแสง ลอยลำครับตีคุมเชิงมาเจ้าแม่ประดู่ทองเที่ยวนี้ก็ถือว่าทำใจ กินยาทำใจนะครับสู้ไม่ได้จริงๆครับเที่ยวนี้ครับในเมื่อไม่หารสู้ได้ ก็ปล่อยให้พันแสงแล้วก็ขยึกหน้าพันแสงบอกว่าไปไหนก็ไป วางพายแล้ว ลอยลำเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินให้ร่องน้ำแดงครับพันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะพันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เมื่อเรือยาวใหญ่ ซัดกันวุ่นวายมาแล้ว มาดูเรือภายในครับ